เดี๋ยวผมเล่าไปเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 18แล้วนะฮะ18แล้ว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มาเล่า สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนเพจพี่เปียกแมงเม่าสำราญนะครับ ผมพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญมาพบกับพี่เปียกแมงเม่าสำราญในทุกๆวันอังคารเวลา 19 นาฬิกานะครับ พยายามมาให้มันสม่ำเสมอในทุกๆวันอังคารนะครับ ที่เราจะได้พบกัน ผมจะคุยเรื่องของ wave เนี่ยนะครับ ไม่ได้เจาะจง ว่าเป็น Elliott นะครับ เราพูดถึง wave ในที่มันมีโครงสร้างครบเลยเนี่ยนะทุกๆอาจารย์ที่เกี่ยวกับ wave เลยนะครับ ตอนนี้พูด มาเล่าเรื่องของการอ่านสอน wave สอนอ่าน wave นะครับ วันนี้พี่ป๊อกแมงเม่าสำราญจะมาสอนอ่านคลื่นนะครับ อ่านคลื่น ดูซิว่าคลื่นที่ เราจะเจอกันเนี่ย มันง่ายไหมนะมันปลอดภัยไหมที่เราจะเข้าแล้วก็จะออกนะครับ ยังอยู่ในทฤษฎีดักหลักนะครับ เป็นทฤษฎีของคุณดาวนะครับ ที่จะมีโครงสร้างที่เป็นหนึ่งฐาน หาฐานให้เจอนะครับ มีสองหยักในการทำกำไร แล้วพักตัวเมื่อราคา เมื่อแรงเก็งกำไรหมดนะครับ แล้วก็ต่อคลื่นขึ้นไปเมื่อจะมีแรงในการส่งคลื่นลูกที่สอง ขึ้นไป นะครับ ผมพัฒนาโครงสร้างของ RSI จากคุณวิลเดอร์มานะครับ คุณวิลเดอร์ที่มี Overbought กับ Oversold นะครับ แต่สำหรับ RSI ที่ผมพัฒนาขึ้นมานี้ไม่ได้มีแค่ Overbought กับ Oversold นะครับ มันยังมีโซนแข็งแรง โซน sideway โซนอ่อนแอ แล้วก็ยังมีส่วนที่เรียกว่าสะพานเชื่อมคลื่นนะครับ มีภูเขาที่เป็นตะกอนของการขึ้นของ RSI นะครับที่จะบอกว่าราคายังขึ้นยังต่อเนื่องได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ดูจากคุณภาพของตัวภูเขานี้นะครับ แล้วผมก็ยังแบ่ง โครงสร้างของ wave ของการขึ้น ของ wave เนี่ยออกได้เป็น3ระยะนะครับ ระยะแรกผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย200เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้ายังอยู่ในระยะที่อยู่ใต้เส้น ราคาหรือกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200ผมเรียกนั้นว่าเป็นระยะอ่อนแอระยะเริ่มต้นนะครับผมเรียกว่าเป็นระยะหนอนนะครับ ถ้าข้ามได้มีความแข็งแรงข้ามเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 ขึ้นไปได้ แล้วสร้างเป็นชุดของเวฟขึ้นไปได้อีกชุดหนึ่งเนี่ยชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดที่มีค่อนข้างจะมี เอ้าผมซ้ำมาไม่เป็นไรนะครับขออนุญาต รูปผิดมานิดนึงนะ มันจะจบแค่ประมาณนี้นะครับ คือเป็นระยะที่เรียกว่าเป็นระยะที่มี wave 3ของคุณ Elliott เนี่ย สูงที่สุดนะฮะก็อยู่ที่ในระยะที่เรียกว่าเป็นระยะ หนอน ดักแด้อันนี้นะครับ แล้วถ้าพักตัวแล้วเขายังไปต่อนะครับก็จะแบ่งเป็นอีกระยะหนึ่งก็เป็นระยะของ ผีเสื้อบินนะครับระยะนี้ถือเป็นระยะสุดท้ายนะฮะถ้านับ wave ออกมาในรูปแบบของคุณ Elliott ก็จะบอกว่านี่ก็คือ wave 1 2แล้วนี่คือ wave 3แล้วนี่ก็คือพักตัว wave 4แล้วขึ้นไป wave 5นะแต่เราไม่ต้องมาเสียเวลานับ wave กันเราจับเป็น wave แต่ละ wave นะขึ้นไปนะครับอันนี้คือทฤษฎีที่ผมทำไว้นะครับ ก็ลองติดตามกันมานะครับนะ หัวใจสำคัญของการนับ wave ของการอ่านคลื่นเนี่ยเราต้องอ่านจุดเริ่มต้นให้เจอนะครับ ระยะของการที่จะไต่ไปสูงขนาดไหนเนี่ยมันจะอยู่ที่กำลังของแท่งเทียนนะซึ่งมันจะอ่านได้จากค่าของ RSI นี่แหละครับนะแล้วก็มีการวัดระยะของการที่มันจะเติบโตขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ เมื่อจุดถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องการพักตัวลงมาเราจะต้องอ่านจุดสิ้นสุด ของ wave ให้เจอนะครับ เครื่องมือที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันก็มีโครงสร้างทำให้เราอ่าน wave นับ wave เนี่ยอ่านคลื่นเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับ อันดับแรกก่อนที่จะเป็น wave ขาขึ้นเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่เรียกว่าเป็นสะพานคลื่นมาก่อนสะพานเชื่อมคลื่นนะครับมันจะเกิดมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับแต่โครงสร้างมันคือมันจะมีหัวมีท้ายของสะพานมีหัวมีท้ายของสะพาน ประมาณว่าถ้าหากว่าเราเจอคำว่าสะพานเนี่ยแปลว่าขนาดนี้มันยังไม่มีแรงในการที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับมันจะทำเป็นสะพานอย่างนี้นะครับมีหัวมีท้ายแบบนี้ ถ้าเห็นสะพานเมื่อไหร่เนี่ยให้เริ่มต้นคิดได้เลยฮะว่าเรามีโอกาสที่กำลังจะเป็น wave ขาขึ้นแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันจะหยุดเราจะรู้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรู้ให้นะครับรู้ได้ยังไงว่ามันจบแล้วนะครับ เวลาที่มันขึ้นมาเป็นแนวสัญญาณของการปรับตัวเป็นขาขึ้นนะหรือสร้างเป็น wave ชุดแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมีโครงสร้างก็คือมีจะเรียกว่าการเป็นการยก low คำว่ายก low ก็คือว่า มี low เดิมแล้วก็ low เดิม low ใหม่เนี่ยสูงกว่า low เดิมมันจะปรากฏ ได้ทั้ง RSI และก็ทั้งราคา ถ้ามันไม่ใช่รูปแบบนี้เช่น RSI ยกแต่ว่าราคาไม่ยกอันนี้ไม่นับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างชุดตรงนี้ถ้ามันมีการ ยก low ของ RSI แล้วยก low ของราคาเนี่ยให้คิด เลยว่าเรามีโอกาสแล้วนะครับ ราคาพัฒนาไปขึ้นไปแล้วก็มีการพักตัวอีกรอบหนึ่งชุดนี้จะเป็นจุดของการ confirm ลักษณะของโครงสร้างอย่างนี้เป็นโครงสร้างที่บอกว่าเรากำลังจะเติบโตกันไปข้างหน้านะครับแล้วจุดที่มันจะบอกว่ามันไม่ไปเนี่ย มันก็คือจุด confirm ตรงนี้แล้วราคาลงมาต่ำกว่าจุด confirm ตรงนี้แปลว่าพี่ไปไม่รอดแล้ว wave ไม่ใช่ wave ขาขึ้น อาจจะลงมาแล้วก็อาจจะลงมีจุดที่มี new low ต่ำกว่าเดิมยังเป็น wave ขาลงต่อนะครับ มันไปมันก็อ่านจากแท่งเทียนแล้วก็พูดถึงตัวระยะของ Fibo Projection ซึ่งผมไม่ได้พูดในวันนี้นะครับแต่จะเล่าให้ภาพให้เห็นว่าชุดนี้ ถ้ามันไปจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของมันเนี่ยมันจะมีจุดพักตัวของ RSI เสมอนะครับ จุดพักตัวตรงนี้จุดพักตัวตรงนั้นเนี่ยเป็นจุด trailing stop ครับแปลว่าเราอาจจะไม่ได้ขายในจุดที่แพงที่สุดเพราะว่าเราอาจจะทำ run แต่ว่าถ้าหากว่าราคามันหลุด ในตรงตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นจุดพักตัวของ RSI ตรงนั้นถือเป็นจุด trailing stop เราจะต้องมีการระบายของออกนะตรงนั้นถึงจุดสุดท้ายที่เราจะทำกำไรไว้สูงที่สุดนะตรงนั้นของ wave นะครับตรงนั้นนะเราก็จะได้กำไรในภาพของ wave ที่เป็นขาขึ้น จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่า wave มันจบเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้มาจับสังเกตของ RSI ที่ลงมาในจุดที่เป็นจุดอ่อนแอนะเป็นสีเดียวกันตรงนี้นะครับกับจุดที่มันเริ่มต้นขึ้นไปนะแปลว่าตรงนั้นจบ wave ถ้าหากว่าตอนที่จบ wave เนี่ย ราคานะฮะของมันเนี่ยไม่ได้ลงมาที่ตำแหน่งเดียวกับตอนที่มันเป็นจุดขึ้นนะครับของตัวราคาให้รู้ไว้เลยว่าทรงเนี้ย wave ตรงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเราจะใช้ตรงนี้เป็นจุด เริ่มเป็นจุด trailing นะครับหรือว่าเป็นจุดที่สู้ต่อในชั้นระยะข้างบนนี้ เราจะต้องอ่าน wave ต่อจากนี้ซึ่ง wave ต่อจากนี้มันก็จะทำแบบรูปแบบนี้เหมือนกันนะคือเดี๋ยวจะต้องมีสะพานแล้วจะต้องมีโครงสร้างของ wave ขาขึ้นจุดเริ่มต้นแล้วก็ confirm ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปนะครับ ผมยกตัวอย่างงานชิ้นหนึ่งนะเมื่อประมาณวันที่9เดือน1อันนี้วันที่9เดือน1นะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเลยนะครับนะมีโครงสร้างที่ออกมาเป็นขาขึ้น มีสะพานมาเรียบร้อยเลยนะครับมีโครงสร้างเหมือนเป็นจุดขาขึ้นเรียบร้อยมีทั้งจุดเริ่มต้น แล้วก็มีทั้งจุด confirm ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าหากว่า BTG จะไปต่อเนี่ยเขาก็จะพัฒนาไปแต่ละระยะระยะมีการสู้กันของแท่งเทียนเราตั้งเป้าไว้ถึงประมาณแถวๆตรง24บาท80นะฮะหรือใกล้ๆกับเส้นค่าเฉลี่ย200ตอนนี้เป็น wave ที่อยู่ใต้เส้น200เป็น wave หนอนซึ่งถือรู้ว่าอ่อนแอแน่ๆ จุดที่เรามันจะต้องยอมแพ้ก็คือตรงจุด confirm นะถ้าราคาหลุดจุด confirm มา พี่ออกก่อนได้เลยเพราะว่ายังไม่เป็นขาขึ้นนะครับ ราคามาให้เห็นนะครับหลังจากเวลาผ่านไปประมาณอันนี้วันที่6วันนี้ก็คือราคาล่าสุดเนี่ยมันได้หลุดไอ้จุดที่เรียกว่าเป็นจุด confirm คือจุดยอมแพ้ไปแล้วนะครับก็ต้องมานั่งฐานใหม่นะครับ ขณะนี้ ลงมาถือว่าจุดสิ้นสุดแล้วเกิดจุดสิ้นสุดแล้วขณะนี้ที่ผมสังเกตเห็นก็คือเขาเริ่มทำสะพานแล้วผมยังมีความหวังว่าชุดนี้ถ้าทำสะพานแล้วเนี่ยเห็นจุด เรียกว่าจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นแรกเนี่ยนะครับอันนี้จะเริ่มใจชื้นแล้วนะครับจะเข้าก็ได้ จะเล่นสั้นๆก็ได้ หรือถ้ามันผ่านไปเป็นจุดเรียกว่าจุด confirm แล้วนี่นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจกว่านะฮะเป็นจุดที่แข็งแรงกว่าอันนี้อยากจะฝากไว้วิธีการเข้าการเล่นนะครับ ปตท.เหมือนกันนะครับผมก็ทำเหมือนกันนะครับ วางโครงสร้างเอาไว้มีทั้งหมดนะครับ โครงสร้างของ มีความคิดเห็นเรื่องนึงนะครับเวลาที่มันมีความอ่อนแอของตัวราคาที่ขึ้นไปไม่ไหวเนี่ยเรากลับมาดูที่ตัว RSI เนี่ยมีโอกาสนะครับที่เขาจะมีการจบ wave แล้วเพื่อสร้าง wave ต่อแล้วเราจะคำนวณว่า wave นี้แข็งแรงไหมนะครับเพราะว่าปตท.เขาเลือกที่จะ หลุด แนว confirm แล้วก็มาสร้างไอ้ตัว โครงสร้าง wave ถัดไปนะครับนี่ถือว่านี่เขาจบรอบไปแล้วหนึ่งรอบ อ่านรอบดูได้นะครับใช้เส้นค่าเฉลี่ย200เราจะรู้ว่าโครงสร้างเนี้ย มันเป็นโครงสร้างที่สูงกว่า เดิม คอยถึงตัวจุด เข้านะครับจุดยก low ของเขาเนี่ยสูงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นจากจุดเนี้ย เรากำลังตามว่าถ้าดีที่สุดนะครับนะขอให้ไปขึ้นไปยืนอยู่เหนือราคา34.50 บาทนะฮะแถวนี้ถึงถือว่าเป็นทรงที่แข็งแรงแล้วก็น่าจะมีจุด confirm ที่ทำให้เราไปต่อถึง37หรือ39ที่บริเวณนี้นะครับแถวนี้ยังเป็นจุดที่เรียกว่าอ่อนแอเป็นราคาต่ำจริงนะฮะแต่อ่อนแอนะฮะใครเล่นแนวนี้ก็ต้องระวังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราบอกว่าโครงสร้างของ wave ถัดไปกับ wave ข้างหน้าเนี่ยนะมันมีความเอื้อกันถ้าหากว่าข้างหน้ามันแข็งแรง ข้างก่อนหน้ามันแข็งแรงข้างหน้าไปมันก็จะมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ นี้ยกตัวอย่างเช่นท็อปนะเมื่อวันที่9เนี่ยมันก็เริ่มมีโครงสร้างที่เรียกว่าเป็นยก low มีจุด confirm เรียบร้อยนะครับ หลุดจุด confirm มันต้องราคามันต้องไม่หลุด49ลงมานะครับ แล้วชุดนี้นะฮะชุดนี้ยังไม่มีการพักตัวนะครับนอกจากไม่มีการพักตัวแล้วเนี่ย เป็นจบ wave นะครับยังมีการสร้างจุดเริ่มต้นนะฮะขึ้นใหม่ๆขึ้นไปอีกนะครับจะพบว่าโครงสร้างของท็อปเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่เป็นลักษณะที่เป็นดักแด้ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านที่มันจะต้องผ่านไปให้ได้ก็คือ 55.50 เพื่อที่จะไปต่อถึง 59 หรือ 61 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนแนวรับแนวต้านหุ้นอื่นๆอยากสนใจก็เข้าไปแจมกันนะเข้ามาคุยกันใน Open Chat ของผมนะครับชื่อว่าพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญนะเข้ามาคุยกัน เข้ามาเรียนรู้กันนะครับผมก็มีสอนอยู่ในนี้แหละครับนะฮะ พี่เปี๊ยกยังอยู่ไหมครับ
มีอยู่ครับว่าเลยว่าเลยครับจบยังครับ
พูดถึงเซตอยู่นะครับตอนนี้ เราจะเล่าเซตให้ฟังนะครับ เซตนี้เมื่อวันที่16ที่ ครั้งล่าสุดนะครับนะ เราพบว่าเราใช้ 14.04 เป็นตัวเช็คว่าถ้าไม่หลุดลงมาเราก็มีหวังว่าจะขึ้นต่อด้านบน ถ้าหลุดลงมาก็ต้องยอมแพ้ว่ามันเป็นทางลงนะครับ เราต้องคิดแบบคิดทางลงแล้ว พอมาถึงวันนี้นะครับ มาถึงวันนี้พบว่าจากวันนั้นก็คือหลุดจริงครับนะหลุดมา แต่มันมีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งครับในการหลุดมาเนี่ยเขาก็ทำสะพานแล้วย้อนกลับไปก็พบว่าเขาก็ทำสะพานอยู่ประมาณสัก2ครั้งแล้วนะครั้งนี้เริ่มมีสังเกตเริ่มมีจุดเริ่มต้นแล้วนะเหลือแค่จุดการชนรอบที่2เนี่ยนะครับชนรอบที่2ไม่ว่าจะยืนเหนือแล้วก็พักตัวที่ 1,404 นะครับนะ หรือพักตัวไม่หลุดไอ้ราคาไอ้แถว 3,388 เนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุด confirm ที่ดีนะครับแล้วมันจะเป็นจุดของการยกตัวด้วย ถ้ามันมีสัญญาณอย่างนี้ แปลว่าโอกาสของเซ็ตที่จะมีการกลับตัวเนี่ยจะเริ่มเห็นตั้งแต่ตรงนี้ เราก็ไปดูสภาพแวดล้อมว่ามันมีเงินเข้าไหม มันมีสูตรของพี่เปี๊ยกคืออะไรนะครับ3 วันต่อเนื่องต่างชาติซื้อเกิน 6,000 แล้ว 6,000 นี้ไม่ออกไป มีเฮครับเล่นต่อด้านบนมันจะมีหุ้นที่จะมีสัญญาณกลับตัวจากหนอนขึ้นไปเป็นดักแด้เยอะแยะไปหมดเลยเราจะเข้าไปทำงานกับ เวฟในชุดนี้กันนะครับ TFEX อันนี้เมื่อวันที่16ก็16ที่ผ่านมาเดือนหนึ่งนะฮะก็ forecast ไว้ว่าเรายังมองเห็นว่ายังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวเลยนะครับ RSI นี่ยังเป็นแบบเท่าลงเหวลงอ่าวกันอยู่เลยนะครับเราก็มองว่าเป็นทางลงนะครับแล้วก็มีการวางโครงสร้างเอาไว้ว่าจะ จากจุดที่รับเราจะวิ่งไปได้ทั้งหมดกี่จุดด้วยกันนะครับปลายสุดของเราที่วางไว้ก็คืออยู่ที่ประมาณ842นะฮะ ในระหว่างทางระหว่างสัปดาห์เขาก็ทำ สุดท้ายก็เลยป้ายนะคนที่เลยป้ายไปเนี่ยถามว่า เสียหายเสียดายไหมไม่ต้องเสียดายฮะถ้าเราทำตามเป้าของเราเนี่ยจบแล้วครับที่เหลือเราก็ไปรอแค่รอสัญญาณในการกลับนะครับ สุดท้ายก็ไปจบอยู่ที่ประมาณบริเวณย่านนี้นะครับที่ผมเก็บข้อมูลไว้นะครับ เรามาจากแถวนี้นะครับ แถวนี้ก็เริ่มมีจุดสัญญาณเข้าสังเกตไหมฮะเริ่มมีจุดเข้า มีจุด confirm มีเห็นจุด confirm นะมีครับมีจุด confirm แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหลุดจุด confirm มาให้ทำไงครับ ออกไปก่อนนะครับแปลว่าเปลี่ยนหน้าได้ถ้าเราลองไว้ก็ต้องยกเลิกก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาสลับหน้ากันทีหลังนะครับหลังจากที่มันมีการ confirm ทางลงแล้วนะครับ ชุดนี้ ผมมองเห็นว่าโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นสะพานนะครับมีสะพานย่อยด้วยโอเคนะจุดเริ่มมีจุดรับนะจุดเริ่มแล้วมีจุด confirm แล้วเพราะฉะนั้น ตอนนี้เองเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ผมทำมาแล้วนะครับใครฟังอยู่ตอนนี้มันก็ช้าไปหน่อยแล้วแต่ว่าจุด stop loss แล้วจุด confirm ที่มันจะแพ้ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าหลุด 840 ลงมาก็คือแพ้ เลยขึ้นไปก็ตามแนวนี้นะครับ วิธีวัดก็คือเอาจุดเริ่มต้นเนี่ยคือ 829 ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็จากจุดที่มันเป็นจุด confirm ตัวนี้ให้เป็นแนวให้เป็นด่าน ถัดไปนะครับ เป็น 40 เป็นถัดไปเป็น 849 แล้วก็สูงสุดก็จะเป็น 858 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครวางโครงสร้างนี้ไว้นะอ่านแท่งเทียนอ่านกราฟอ่าน
คนฝั่งนี้เลยเดี๋ยว คนฝั่งนี้
RSI แล้วเนี่ย มันก็ทำงานเป็นแต่ละด่านแต่ละด่าน แนะนำว่าผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยถ้าใครมีตัวสัญญาเอาไว้เยอะๆเนี่ยถึงด่านแต่ละด่านเนี่ยแนะนำว่าให้ขายทำกำไรออกไปบ้างนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เหลือเนี่ยลินขึ้นไปเพื่อที่จะได้ รับ ผลประโยชน์ของทางด้านสองด้าน แต่ถ้ามันไม่ไปเราก็ขาย ถ้ามันผิดทางแล้วเราก็ต้องขายออกมาในส่วนที่เราคิดว่าเราจะไปทำกำไรเพิ่ม ก็ถือว่าส่วนนั้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้กำไรนะฮะในทุกๆด่าน อันนี้เป็นพอนะครับ ผมเอาทองคำมาฝากนะครับ เมื่อทองคำเมื่อ วันที่ 16 นั้น forecast ไว้ว่าผมจะรับอยู่แถวประมาณแถว2015 นะครับ ตรงแถว2015 โอเค ก็ได้รับนะฮะ แล้วก็วาง forecast ไว้ว่า ตอนนั้นว่ามันจะไป นะฮะ มันจะไปได้สูงสุด ถึงประมาณ2084 นะครับ โครงสร้างนี้นะครับ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างของวันนี้นะครับ ที่อ่านจุด อ่านสะพานมาแล้วนะครับ อ่านสะพานมาแล้ว อ่านจุดเข้าแล้ว อ่านจุด confirm แล้วเพราะฉะนั้นจุด confirm อยู่ที่ตรงนี้นะครับ และขณะนี้ ราคาไปแต่ว่า RSI เนี่ยเริ่มไม่ค่อยจะไปด้วยแล้ว เนื่องจากมันมีแรงขายนะต่อกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในโครงสร้างที่เป็น sideway แบบนี้ แล้ว RSI มันออกมาในรูปแบบนี้ ผมจึงตั้งโครงว่าที่เป้าว่าจะไป 2084 นะครับ ผมว่าเราน่าจะมีการรับ ประมาณแถว1976 นะครับ 1976 ถ้าหลุด 1976 มานี้ผมก็คิดว่าน่าจะ พักก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีจุด confirm อยู่ประมาณแถว1920 นะแถวนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ checkpoint กันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าถามโครงสร้างนี้เนี่ย ผมขอประเมินนี้นะครับนะ ว่าถ้าราคานี้ยังไม่หลุดไอ้เส้น trend line ตรงนี้นะเราก็มีโอกาสนะครับที่จะใครที่มีใครซื้อไว้นะครับก็พอที่จะรินไปขายขึ้นอยู่ข้างบนถ้าใครยังไม่มีอย่าเพิ่งเข้าไปนะกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยง RSI มันบอกไว้ว่าน่าจะมีการพักตัวนะครับ ก็จะลงมาหน่อยนะครับลงมาแถวๆตรง1976รอนิดนึงครับ ขณะนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของเงินในโลกอยู่นะครับ บิตคอยนะเมื่อรอบที่แล้ว เราก็ตั้งเป้าว่าจะไปถึงประมาณ 49,000 นะครับ บิตคอย มันไปได้แค่ประมาณแถวๆ 47,000 แล้วก็มีการพักตัวนะครับเราวางโครงสร้างของ จุด confirm ไว้ ตรงนี้ก็แถวๆประมาณ 3,700 นะครับแต่เขาก็หลุดมาถึงประมาณแถวๆ 3,400 นะครับเพราะฉะนั้นวางโครงสร้างชุดนี้มันออกมาเป็นรูปสะพานแล้วได้แล้วรูปสะพานแล้วมีจุดเข้ายังมีแล้วมีจุด confirm ไหมมีแล้วเพราะฉะนั้นจุด confirm ตัวนี้ถือให้เป็นจุดรับในช่วงชั่วโมงในชั่วโมงนี้นะครับนะ แล้วก็ถ้าใครมีแล้ว ก็ลองดูนะฮะมันก็จะไต่ลำดับขึ้นไปแล้วก็ปลายสุดนะที่ผมประเมินไว้ว่ารอบนี้น่าจะอยู่ประมาณแถว 36,000 นะครับ US นะครับก็วางแผนอย่างนี้ไว้นะครับหลุด 35,020 แนะนำ พักลบก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนทางแล้วว่ามันหลุดจุด confirm มาแล้วนะครับ ก็สนใจเข้าไปคุยกันในนี้นะครับผมมี template ให้ใช้ template จำหน่ายนะฮะเรียกว่าจำหน่ายกันแล้วกันนะครับเข้าไปคุยในนี้นะฮะแล้วมาคุยกันว่าจะเอาไปใช้กันยังไงนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็ครั้งที่19นะครับก็จะมาพบกันวันที่13กุมภาพันธ์ นะครับ พี่เปี๊ยกอยู่ไหมครับ <laughs> โอเคพี่เปี๊ยกคงไม่สบายแล้วตอนนี้ ขอลานะทุกท่านไว้ด้วยแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอกาสหน้าก็เสาร์อังคารหน้าครับพบกันนะครับ ก็ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญมาตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เปี๊ยกครับ